อู่เจนอู่แปลว่าห้าเจนเจนแปลว่าวันนี้ วันนี้วันที่
好吃吗？我的好吃吗？
ช้างกู้เห่าคือ เจอเกอร์สิเห่าชื่อไม่ใช่ แล้วเป็นไรเนี่ยโอ้เจียว นี่นี่เตอร์นมเห่าชื่อไหม
กินครับ อ้ามเก่งจัง
เคาน์เตอร์ถ้าตักอย่างเงี้ยเตือนให้เลยได้ไหมเคาน์เตอร์ติ้วเขาเรียกว่าอะไรวะ
那是那古拉好吃吗？
<laughs> ว่าติดหัวแล้ว Punpun <laughs> มันยังไม่ขึ้นเลยลูก Punpun
All around the mulberry bush, the monkey chased the weasel.
ไปกับผักด้วย
The monkey thought 'twas all in good fun.
ใครอยากทำมันก็ลองตามมาจ้า ใครจ้ามีสีชมพูสีแดงจ้า
สีชมพูคนละสีอะไรครับ
ไปทำกันจ้าตามมาเลยจ้า ตามเลย ไอ้ผักเทะมากตามมาเลยค่ะ
ครับไปกันเลยครับ
หลังจากเราร่อนแป้งนะคะ เราก็จะได้แป้งอย่างนี้นะคะ
Punpun เก่งมากวิ่งเลยลูกวิ่ง ไม่ขึ้นเลย
เดินเบ้ากำลังอันนี้เก่ง เฮ้ยบินดีเลยนะวิ่งกลับเลยวิ่งกลับเร็ว เออเจ๋งเลยนั่นแหละเจ๋งเลย เฮ้ยบินสูงบินสูง เฮ้ยเร็ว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 
สูงเกินไป ตรงไหนอ่ะ
อย่างนี้ลมมันเข้าไหมกู
วิ่งมาไปตรงบนนั้น ไปตรงบนหลบกัน
โอ้ต้องใช้แรงกดนะปูน ได้สิ โอ้ โอ้ยทำยังไงตอนกลับเนี่ยยากเอ้ยได้ได้ได้นะคุณวิ่งเร็วต้องวิ่งให้เร็วโอ้
ขาวโอ้ไอพ่น ดี ดี ที เนี่ยเหม็นมากเบื่อตายดีกว่า
ไม่อย่าเพิ่งกลับนะ
ค่ะ
ยูมี่บอกยังไม่ได้ผสมอะไรเลยนะ
น้าบอกว่าไม่ไม่กลับ
นั่นคือกระทงของยูมิส่วนนี้คือกระทงของ
ใช่
เอาเอาลอยกระทง
อ้าว นั่นกระทงพี่ใหม่นี่กระทงติดข้างแม่
มันมันนี่ลูกแจ้นี่ลูกแจ้นี่ลูกแจ้ไม่ใช่กระทง
เอ้ย เอาไม่ใช่กระทง
เอาร้องเพลงแล้วก็ลอยเลยจ้ะ
กระทงนะเนี่ย
อ่ะอ่ะประธานประธาน
วันนี้เป็น เป็นวันลอยกระทงปีหกสามนะจ๊ะ
มามาเดี๋ยวรอพร้อมกัน ลอยลอยกระทง ลอยลอยกระทงลอยกระทงกันแล้วค่ะเชิญน้องแก้วของฉัน
โอ้ยโถ
ลอยไหม
ไปละลอยไปตื้อ
ไอ้ลอยลอยกระทง
คง
ลอยลอยกระทง ลอยกระทงไปแล้ว
กันแล้ว
ก็ลอยกลับมาคืนลอยอีกรอบ
ลอย
เอาเปื่อยเปื่อยทำไงล่ะนี่
เฮ้ย เฮ้ย
โอ้ย
เฮ้ยอะไรระเบิดได้ด้วย
ยางยางยาง
แล้วทำไงอ่ะมัน
ก็ออกกำลังกายให้เขาวิ่งไป โอ้สวยอะ
เงี้ยเงี้ยไป
บ๊ายบายอ่ะเดินทาง
สามวันแล้วไงอ่ะ
สวัสดีค่ะอามาตินสวัสดีค่ะกี่ประตูทั้งหลาย
ปลอดภัยนะคะจ้า อ่ะโอเค เดี๋ยวอาทิตย์หน้ามาอีกนะบ๊ายบายโชคดีเดินทางปลอดภัยค่อยๆไปนะลูกไป
ไปแล้วเหรอ โอ้ยไอ้ลงน้ำก่อนไง
มาใหม่
อะไรวะไม่รักกันเลยวิ่งหนี
<laughs>
แค่จะโยนลงน้ำแค่นี้เองทำไมวิ่งหนี
อ่า
เออเรียบร้อยรวบได้แล้วไปคนละข้างเอากลับบ้านเอ้ยทั้งกินส่วนหัวนะ กินส่วนไหน กินหัว
งาม อ่ะบ๊ายบาย
อืมไม่สาหลายวันแน่เลยหัวมีกลิ่น
ขับรถดีๆเจ้
อ่าเดินทางปลอดภัยลูกเอาค่อยๆไปด้วยจ้ะ
ทำไมต้อง
เดี๋ยวเที่ยวหน้าจะมาทำช็อกโกแลตลาวานะคะ
จ้า
บ๊ายบาย
จะรอนะจ๊ะ
ช็อกโกแลตไม่ต้องเตรียมนะเดี๋ยวเราพอมันร้อนถึงระดับหนึ่งมันจะดำเอง
อืมแล้วคุณบอกว่ามาวันเสาร์วันศุกร์เลยจะได้อยู่ได้นานๆหน่อย
หน้าไปงานแต่ง
บ๊ายบายโชคดีลูก
เอ้ยนี่เอ้ย
จ้าไป
happy มากเลยแม้กระทั่ง